สวัสดีครับ ผมประกาศิษย์นะครับกับช่อง ZOGZAG MAN นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมา ทดสอบนะครับทดสอบหม้อหุงข้าวคอมพิวเตอร์ไรท์นะครับ ว่าระบบแผงวงจรเนี่ยนะครับมันทำงานปกติหรือไม่ปกตินะครับ เรามาดูวิธีการทดสอบไปพร้อมๆกันนะครับ กดปุ่ม timer นะครับแล้วก็ปุ่ม warm ตัวนี้นะครับ2ตัวนี้แหละนะครับกดแช่ไว้ นะครับทั้ง2ตัวเลยพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ มันจะขึ้นสัญลักษณ์เลขนะครับ88แล้วก็ ลูกศรทุกสิ่งทุกอย่างครับมันจะขึ้นมาหมดเลยนะครับนี่ก็คือเป็น อาการปกตินะครับของระบบแผงวงจรนะครับ ตัวนี้เครื่องนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ปกตินะครับ ก็ปิดไปนะครับ สำหรับรุ่น คอม18ของชาร์ปนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ZT นะครับ ZT 18 ZT 18นะครับของหม้อหุงข้าวชาร์ปเหมือนกัน วิธีก็กดปุ่ม cook กับ timer นะครับ2ปุ่มพร้อมๆกันกดแช่ไว้ นะครับแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ ระบบมันก็จะขึ้น18แล้วก็ ระบบมันก็จะรันวิ่งแบบนี้ก็คือเป็นอาการปกตินะครับ ก็วันนี้เราก็เอา เทคนิคมาแนะนำกันเล็กๆน้อยๆนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ